Being a teacher, it's what I really dreamed for since I was very young. I've been teaching for 2 years now. I've experienced a lot of new things being a teacher here. Hello, my name is Thanaporn ทัพไทย and I am now teaching English at พนมดงรักวิทยา School. สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาภรณ์ ทัพไทย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รับหน้าที่สอนวิชาภาษาอังกฤษ โรงเรียนพนมดงรักวิทยา อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 100 หมู่ 5 ตำบลช่างปี่ อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ วันเกิดวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2540 การศึกษา การศึกษาบัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ 2 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม วันบรรจุรับราชการ วันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลสุรินทร์ ระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์ ระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย เลขที่ตำแหน่ง 80171 โรงเรียนพนมดงรักวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้น นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3 ครูเวรประจำวันอังคาร ครูเวรวันหยุดราชการ งานพิเศษคืองานแนะแนวและศึกษาต่อ รวมไปถึงงานกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ งานด้านปฏิบัติการสอน วิชาภาษาอังกฤษฟังพูด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1 ถึง 2/3 วิชาภาษาอังกฤษเสริมความเข้มข้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4 วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาอังกฤษฟังพูด ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่1/1 และ1/2 ชุมนุม Crossword กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และกิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3 ด้านวินัยและการรักษาวินัย มีการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของข้าราชการ และมีเจตคติที่ดีต่อประเทศชาติ โดยมีการแต่งกายถูกระเบียบ และเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่อย่างสม่ำเสมอ ด้านคุณธรรมและจริยธรรม เข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน ศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ และมีจิตอาสา จิตสาธารณะ โดยมีการเข้าวัดทำบุญ และบริจาคโลหิตในวันสำคัญและโอกาสต่างๆ ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพ มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน และส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนด้วยความเสมอภาค โดยในปีการศึกษานี้ได้จัดตั้งชุมนุม Crossword สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และตอนปลายที่สนใจ เพื่อต่อยอดในการแข่งขันต่อไป นอกจากนี้ยังมีการทำงานกับผู้อื่นได้ โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน อีกทั้งให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน และภารกิจงานที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งในการสอนมีการสอนรูปแบบ Task Based Learning โดยมีการให้นักเรียนทำโมเดล โดยใช้วัสดุเหลือใช้ที่หาได้ภายในโรงเรียนมาทำโมเดลโรงแรมตามเนื้อหาการสอน จิตวิญญาณความเป็นครู มีการเข้าสอนตรงเวลาและเข้าสอนเต็มเวลา เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา มีความทุ่มเท เสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีความวิริยะอุตสาหะ อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ โดยมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย คือผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ อีกทั้งปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆด้าน ตลอดจนรักษาภาพลักษณ์ และมีความสามัคคีในองค์กรและชุมชน การจัดการเรียนการสอน มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตรงตามหลักสูตร โดยใช้รูปแบบเทคนิค เน้นกระบวนการ Active Learning มีการนำเกม สื่อการสอน และสื่อเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย การบริหารจัดการชั้นเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3 จำนวน 36 คน ได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้าน และดำเนินการกรอกข้อมูลนักเรียน การพัฒนาตนเอง มีการจัดนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนผ่านกระบวนการเปิดชั้นเรียน โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC กลุ่มปาริชาติ และเข้าร่วมการอบรมโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น รุ่นปีบรรจุ 2564 ณ จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดบุรีรัมย์ การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีมร่วมกับผู้อื่นเพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานสอนตามหน้าที่ และสามารถใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงานอื่นๆ ตามความรับผิดชอบ และทั้งหมดคือการประมวลผลการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน การประเมินครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ของดิฉัน นางสาวธนาภรณ์ ทัพไทย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ รับหน้าที่สอนวิชาภาษาอังกฤษ โรงเรียนพนมดงรักวิทยา อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ค่ะ I am here not only to teach, but also to encourage students to learn. Once a teacher, always a teacher. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ.